เหลือเก็บประมาณห้านาทีกล้วยเขาปลูกกลับหัวที่ผมปลูกมาแล้วข้างหลังนี่กลับหัวเดี๋ยวนี้ผมแยกตา
อืม อืม
กล้วยหนึ่งหัวเราสามารถแยกตากล้วยได้ประมาณนะเง่าอ่ะหนึ่งเง่านะ
อื ม
สามารถแยกตาได้ประมาณสามสิบเราได้กล้วยมาหน่อกล้วยมาหน่อหนึ่งใหญ่หน่อยนะ
อืม
ปลูกได้ต้นเดียวแต่เราสามารถปลูกได้ประมาณสามสิบ
โอ้โห
เอามาแยกตาเนี่ยพรุ่งนี้ว่าจะทำเนี่ยจะไปทำที่เนินก็ทำให้ดูว่า
อืม
มันเหมือนกับเพาะเนื้อเยื่อเลยมันขึ้นมาต้นเล็กๆตัดเท่าสองนิ้วนะตัดเท่าสองนิ้วเนี่ย
เหรอ อ๋อ
สมมติว่ากล้วยหนึ่งหนึ่งเง่าหนึ่งหนึ่งหัวเนี่ย
อืม อ่า
ถ้าผ่าซีกเราจะไปปลูกได้สองสองกอ
อืม
ถ้าผ่าซุงเราได้สี่ถ้าผ่าเสี้ยวเราได้แปดแล้วเราก็ตัดให้มันเหลือเท่าสองนิ้วเนี่ย
อืมอืม
มันจะได้ประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบ
อืม
สองเง่า มีหน่อกล้วยสี่หน่อปลูกได้ร้อยต้น
อืม
และตัวนี้หน่อกล้วยจะขึ้นตรงดิ่งเลยมันไม่เอียงเลย
อ่า อืม
แล้วถ้าหากว่าปลูกด้วยหน่อมันจะสูงประมาณ สองเมตรห้าแต่ถ้าปลูกด้วยแยกตาแบบนี้มันจะสูงไม่ถึงสองเมตร
อืม
นะเครือเท่ากัน
อืม อืมอืม
แล้วมันจะตรงเนี่ยแล้วมันจะออกงอนี่ไม่เอ็นแบบนี้แหละ
โดยวิธีการยังไงทำ
ตัวนี้ดิ แยกหน่อคือผ่า
ผ่าผ่าที่เง่ามันนะนะที่หน่อมันนะ
ผ่านะ เอาเง่ามาแล้วก็ฉีดน้ำให้เกลี้ยงตัดรากออกให้หมดแล้วก็ผ่าซีกผ่าเสี้ยวให้เหลือชิ้นประมาณ
อืม ตัดตัดต้นให้เตี้ยเลย
อาตัดให้เป็นติดเง่าโตๆหน่อย
กลมๆเลยอ่า
อ่าเนี่ย
แล้วมาแบ่งเป็นชิ้นๆเหรอ
เอามาแบ่งเป็นชิ้นๆเลย แล้วก็มาเพาะในขี้เถ้าแกลบ
บางคนเขาบอกแทนที่ปลูกเนี่ยเขาจะเอาข้างล่างขึ้นเขากลับเอาปลายขึ้นเอาโคน
อ่า
เอาปลายลงเอาโคนขึ้น
ก็ตรงนี้ออกเครือแล้ว
เหรอ
ที่ปฐมอโศกเนี่ยไปดูข้างหลังนะออกสองต้นหมดเลย
<laughs> เหรอ
ผมปลูกกลับหัวให้เมื่อเมื่อก่อนผมมาวันก่อน
เอากลับหัว เอาปลายลงข้างลงล่างซะงั้น
เอาปลายลงล่างแล้วจะขึ้นได้กอหนึ่งสองเครือสองเครือสองเครือนี่โอ้อ้วนมากเลยเนี่ยข้างหลังนี่ออกเครือแล้วอ่าภาพถัดไปครับคือพอนี้แยกตาแล้ว
อ๋อ เหรอ อืม
อันนี้แยกในให้ดูว่า อ่าอีกภาพหนึ่งให้ดูว่า เอ่อที่ว่าเรามาตั้งไว้เปรียบเทียบว่านี่นี่ครับ
อืม
อ่าหนึ่งหัวเนี่ยเราจะได้เยอะมากดูครับหมดนะ
โอ้เดี๋ยวเราไปทดลองกันดูแล้วนะ
อ่านะเอาก็
อืม
ให้ดูกันเท่านี้ก่อนวันนี้
เอาละแม่ ดีจังเลยนะยังมีอีกหลายเรื่อง
อืม มีอีกเยอะ
อ่านี่เราพูดกันแบบบนเวทีเลยนะหรือจะมีลงภาคปฏิบัติอีกจะไปกันที่เนินพอกิน
อ่า อ่า อ่าครับ
ท่านผู้ชมโปรดติดตาม
ครับ
นะจะสาธิตให้ดูอย่างละเอียดเป็นเป็นเรื่องเป็นเรื่องเลยอย่างกล้วยนี่ก็จะมาหั่นให้ดูเลย
ครับ อ่าเป็นเรื่อง อ่าหันให้ดูเลยตัวนี้สำคัญมากเลยตอนนี้สำคัญอ่ากล้วยครับ
อ่ามะละกอก็จะลองดู อย่างนั้นนะ ตอนนี้ดูจากภาพแล้วก็บรรยายกันไปนี่ก็ได้ความรู้นะดีมากเลยละเอียดหลายเรื่องถ้าคนที่มีพื้นหรือว่าใจรักหน่อยนะเอาว่าเขาดูเนี่ยเขาไปทำได้เลย
อ่า ทำได้ของง่ายๆทำเศรษฐกิจพอเพียงทำแบบนี้
อย่างนั้นนะ อ่า ใช่
ความสุขในชีวิตมันไม่ใช่ไปนั่งบนเครื่องบินมันไม่ใช่อยู่ตึกหลังโตๆก็อยู่แบบนี้ก็มีความสุขได้
อืม อืม อ่า ใช่
มีรอยยิ้ม
อืม
มีอากาศหายใจ
อ่า
อ่าแล้วก็มีอาหารที่ดี
ที่ดีใช่แค่นี้ก็ความสุขอย่างเดียวละ
แค่นี้ก็ความสุขเลยครับ
อ่าสำหรับวันนี้ต้องขออนุโมทนาขอบคุณคุณคำนึงมากเลยที่ได้มาให้ความรู้กับรายการกับท่านผู้ชมวันนี้สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะคงต้องขอลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ก่อนเจริญธรรม
ครับ
สาธุ